สวัสดีเพื่อนๆ G-FORCE สวัสดีเพื่อนๆ G-FORCE สวัสดีเพื่อนๆ YouTube นะครับ อยู่กับผมเกิง G-FORCE วันนี้เราอยู่กับรถอีกหนึ่งคันที่เป็นสายเลือด ดับเบิลยู อาร์ ซี นะครับ แต่เรากำลังจะทำให้มันดูเป็น ดับเบิลยู อาร์ ซี ยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับ แต่ก่อนจะไปหยิบของมาให้ดูต้องขอขอบคุณเจ้าของรถก่อนนะครับ นี่ก็คือพี่ไว้นะครับ เจ้าของรถไว้ใจเราเอาคันนี้เคยมาติดตั้งโช้คฝากระโปรงหน้าที่เป็นของ บี เอฟ เอ็ม นะครับ ให้เปิดฝาง่ายๆ ไม่ต้องมาจับเหล็กให้ร้อนๆนะครับ ว่ารอบนี้เรามาเติมทำให้รถมันดูเป็นแบบ World Rally Championship เรามาดูกันครับ นี่ อะไรเอ่ย เชดอนี่คือ R Wing เรียกว่า R Wing นะครับของ FrogDrive ให้ดูงาน สวยมากนี่คืองาน FrogDrive นะครับ เราจะมาเปลี่ยนนะครับ แทนที่ชิ้นนี้นะครับของเดิมที่เป็นพลาสติกมาธรรมดาเนี่ยกลายเป็นคาร์บอนทั้งชิ้น นี่คาร์บอนทั้งชิ้นจริงนะ นี่คาร์บอนแบบทุกอนูเลยเนี่ยใส่เข้าไปแล้วจะหน้าตาหล่อขนาดไหน เดี๋ยวนะ ไม่มีมือคนช่วยจับอยู่คนเดียว เฮีย หูยโคตรแรลลี่เลย แม่งสวยเกินเบอร์ไปมากนะครับอ่ะนี่ก็คือ R-Wing นะครับ เรียกว่า R-Wing ของ FrogDrive นะครับ FrogDrive คือของญี่ปุ่นนะ พวกนี้ Made in Japan หมดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆติดตามเราเนี่ย จะเคยเห็นคลิปก่อนหน้านี้แล้วล่ะครับ ที่เป็น Swan Neck Wing อันเล็กๆของ GR Yaris อันนั้นก็ FrogDrive เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้เราจะมาใน wing ของ R-Wing นี่โอ้ยใหญ่เต็มโต๊ะอะเดี๋ยวเราจะไปติดตั้งกันบนรถ GR Yaris Gen สอง คันนี้ของพี่ไว้ครับ เอามาเริ่มจากถอด wing เดิมออกก่อนครับ ถอดสปอยหลังเดิมออกก่อน ถอดน็อตหมดนะครับ อันนี้เป็น Gen สองนะ ถ้า Gen หนึ่งจะมีไฟเบรกดวงนี้ถูกไหมครับ พอเป็น Gen สองปุ๊บมันก็จะไม่มี เท่ากับจะไม่มีสายไฟ เดี๋ยวเราจะพอถอดน็อตสี่ตัวเสร็จ เอ้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สี่ตกเลข ถอดเสร็จปุ๊บเรามา เอาเจ้าชิ้นนี้ออกกันครับมาหนึ่ง สอง สาม อืม ออกแล้วนะครับ นี่นะครับของเดิมก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งเวลาออกเนี่ยมันจะมียางนะ ยางพวกเนี้ยอยู่บนกิ๊บของเดิมเพื่อแบบกันมันเสียดสีกับตัวรถ เสร็จแล้วนะครับ หลังจากเราเจาะรูแต่เราแต้มสีนิดนึงนะครับ บริเวณที่ที่เราเจาะไป จริงๆ อันนี้ก็สนิมไม่ขึ้นหรอกครับ เพราะว่ามันเป็นฝามีเนียมนะครับ แต่ว่า มันไม่สวย ถ้าเราแต้มให้สีมันเรียบร้อย ผมว่ามันจะดูดีกว่า และสุดท้ายก็มียางปิดเข้าไปอยู่ดี แต่ไม่เป็นไร จะแต้ม ตัว Gen หนึ่งอ่ะมันก็จะกลายเป็นไฟ มีไฟอยู่นะครับ อันนี้ของ Gen สองก็จะกลายเป็นแผ่นปิด อันสุดท้าย ปั๊บยังกับ โอ อี เอ็ม นะครับ เสร็จแล้วอ่ะ เรามาดูหน้าตามันกัน โคตรชอบเลย โคตรหล่อ โคตรเข้ากับ ดับเบิลยู อาร์ ซี เข้ากับรถแรลลี่มากนะ เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็คือ wing ที่เราจะเห็นเหมือนหน้าตาเวลา GR Yaris วิ่งอยู่ในสนามแรลลี่นะครับ นี่ก็คือ R-Wing ที่เป็นของ FrogDrive นะครับ สวยไหมโคตรกวนนะครับ คือจริงๆเนี่ย wing ตัวเนี้ยมันจะมีหลายสเปคให้เพื่อนๆเลือกนะครับ อันนี้คือตัวท็อปสุด ซึ่งขานี้ก็เป็นคาร์บอน ตัวเนื้อตรงนี้ก็เป็นคาร์บอน ถ้าจะเอา safe กว่านี้นะครับ ก็จะมีเวอร์ชันที่ขาเนี้ยไม่ใช่คาร์บอน แล้วเป็นคาร์บอนแค่ตรงนี้ อะไรประมาณเนี้ยเราสามารถเลือกได้นะครับ อยากให้เป็น clear เป็นเนื้อด้านแบบนี้หรือ clear เงาอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถเลือกได้อีกเช่นกัน แล้วก็ FrogDrive ไม่ได้มีแค่ wing แบบ R-Wing นะก็จะมี Swan Neck Wing ที่เพื่อนๆเคยเห็นกัน ก็ลองไปดูคลิปเก่าๆเราก่อนหน้านี้ได้นะครับ เปิดฝากระโปรงให้เพื่อนๆดูนี่ คือเรา wing หลายๆยี่ห้อเวลาปิดมันชอบจะแบบปึ้งปังปึ้งปังถือว่าปิดลงมาแล้วมันชอบเด้งๆสั่นๆอันเนี้ย มีแต่น้อยมาก เพราะว่ามันเป็นการที่เราเจาะรูเพิ่มอีกสามรูแล้วยึดน็อตทั้งหมดแปดตัวนะครับของเดิมยึดห้าตัวอันนี้ขันเพิ่มมาอีกสามตัวนะครับคู่มือคือเขาให้เราเจาะรูเลยเจาะรูฝาท้ายขึ้นมานะครับนี่ แล้วกลายเป็นนี่กลายเป็นยางแบบนี้อุดเข้าไปรูตรงนี้คือเพิ่มขึ้นมาแต่ เวลาเปิดมาแบบนี้ถามจริงๆมองไปถ้าคนที่ไม่เคยเปิดรถเดิมก็คือไม่รู้เลยครับว่าอันเนี้ยคือเราเจาะเพิ่ม เขาให้มาดีมากแล้วเราก็ทำเนียนมากเลยเพราะว่าทำรถไม่ใช่ทำที่ไหนก็ได้ต้อง G-FORCE ครับและสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ไม่ชอบงานคาร์บอนคงไม่มีใครไม่ชอบงานคาร์บอนหรอกแต่รู้สึกว่างานคาร์บอนอาจจะไม่เหมาะสมกับการทำสีนะครับอาจจะแบบเสียดายเดี๋ยวผิวมันไม่สวยนี่นะครับเราก็ยังจะมี wing ที่เป็นทรงเดียวกับ MORIZO RR นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปมันก็คือทรงเดียวกันนั่นแหละครับแต่อันนี้จะเป็นงานไฟเบอร์นะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถทำสีเล่นกับมันได้นะครับอย่างเช่นรถสีขาวทำส่วนนี้สีขาวนะครับติดสติกเกอร์อะไรก็แล้วแต่ whatever นะครับหรือรถสีแดงรถสีเทาอยากจะเล่นตรงไหนให้มันเป็นสีไหนอันเนี้ยก็จะเป็นงานไฟเบอร์ก็เป็นอีกตัวหนึ่งของ FrogDrive เหมือนกันนะครับที่เพื่อนๆสามารถเลือกได้รับรองว่าใส่มา โคตร MORIZO RR เลยสวยสวยมากผมชอบมากเลยมาดูแรลลี่มากมาดูแบบมาดู GR Yaris อะ GR Yaris แม่งต้องแบบนี้ดิวะและยิ่ง MORIZO RR ออกมาหน้าตาแบบนี้นะโห ใช่เลยนะถ้าเพื่อนๆชอบงานแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและคลิปหน้าสำหรับ GR Yaris เราจะมีอะไรกันอีกนะครับคอยกดติดตามกดพูดคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์นะครับต้องขอบคุณพี่ไว้มาทานที่นี้ก่อนขอบคุณพี่ไว้มากๆแล้วคลิปนี้อาจจะสั้นสักนิดนึงเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำให้มันยาวกว่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ